มาแล้วครับ อีอาหารไก่ครับวันที่3จะไปทหารนะครับ อยากลองของแปลกมาบ่เบื่อแล้วครับตอนนี้ไหนนะครับดูคันครับโอ้โหกลางน้ำเลยครับ ค่อยๆสาวครับ ดูจังหวะครับ ช้าๆนะครับช้าๆดิ จะรีบสาวไปไหนล่ะ
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร
นี่โดนอะไรครับ สวายแว้นหรือเปล่า
หนุ่มทบสองลูกอีสาน
กระโหตัวแรกเห็นตัวแต่เอาขึ้นไม่ได้ครับ
มาประจำการชายแดนมาเล
ครับช้าๆอีไม่ต้องรีบเร็วหรอก
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้า
ครับ นะครับยังไม่ได้จับคันครับ
เว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแควนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
โอ้โหจะรีบไปไหน
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ลมดึกโชยมา
ครับสาวแล้วครับ ครับ
วิววี
ค่อยลากมาครับ
คงหลับฝันดีกัน
ค่อยลากมาครับ
ตลอดคืน
อีอาหารไก่ครับโยน
หนุ่มทหารเกณฑ์
ทุกไม้จริงครับ
ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น
โยนทุกไม้
เดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแววซ้อนเสียงปืนจากชายเขา
บอกเขาดิ ใช่เปล่า
ไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ใช่เปล่าอี้ ใช่เปล่า พันกันหรือเปล่า
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
ใช่เปล่า
เทือกเขาบูโด ทาบทะมึนไกล
นี่นะกระโห้เปล่าวะ
มากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
น่าจะ อีอาหารไก่ครับ สาวมาเรื่อยๆครับ ผ่านไป 2 นาทีแล้วครับยังไม่ได้จับคันครับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
ใจเย็นมาแล้วครับเดินจับลู่ถอยหลังมาก่อนจะจับอี้
อยู่ป้อมในน้อย
มาแล้วครับไม่รู้ตัวอะไรครับเอางัดปุ๊บ
กอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเห
อ๋อ อะไรครับเดิน
ของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดทอดบ้านเด
ช้าช้าช้า นะครับโอ้โห คันแบ็กไดกอน3.6 ครับค่ายนาตูแบ็กฟอกครับ ครับ มือใหม่ครับ หมูมือใหม่ครับ วันนี้เจออะไรครับเนี่ย ค่อยๆเดินถอยอีก ไม่ไหวก็ปล่อยไปก่อน เอาให้มันหมดเอาให้หมด
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กัน
เดินถอยหลังมาดิ เดินถอยหลังมาแล้วค่อยงัด โดนอะไรครับ ไม่รู้อะไรครับตอนนี้
แบ่งปันน้ำใจ
อีอาหารไก่ครับ คันแบ็กไดคอน
ต่างภูมิลำเนา
3.6 ครับค่ายนาตูแบ็กฟอกนะครับ
แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ไหนครับ
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
ตอนนี้ผ่านไป จะ 3 ชั่วโมงแล้วครับ
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
ดู action คันครับ
เทือกเขาบูโด
แบล็กดราก้อน 3.6 นะครับ
ทาบทะมึนไกลมากมายความหลัง
สวยงามครับ ใจเย็นนะใจเย็นถ้ากลัวใจเย็นนะ
กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
นะครับ
สังเวยความเชื่อแยกดิน
เดินถอยหลังครับเดินถอยหลัง
แบ่งฟ้า
เดินถอยหลังครับ
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอไล
เดินถอยหลัง ล้างคันขึ้นดิ ที่ล้างคันขึ้นแล้วก็เดินถอยหลังดิ ที่ไม่ล้างคันขึ้นมันจะอันนี้ได้ไง
ของแม่แววมา
ค่อยลากกลับมา
ล้างคัน
หัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด
ล้างคันแล้วมันก็เดินถอยหลังอ่ะ ค่อยค่อยยกคันขึ้นไงให้มันตั้งให้ปลามันเชิดหัวขึ้นอ่ะ
อยู่ป้อม น้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เออ จับยกขึ้น จับเออนี่จับสู้สู้สู้มันที่คันมันเหนียวอยู่
เสียงโอไล ของแม่แววมา
ตัวมันหลุด
หัวใจครวญว่า
โอ้ เอามาถอยเดินถอยหลังเดินถอยหลัง
คิดฮอดบ้านเด
จับนั่งลงก็ได้นั่งลง โอ้โห
โถ่เอ้ยว่าไม่ขึ้นมา15 นาทีอะ
2 นาทีแล้วประมาณ5 นาทีแล้วตอนนี้ เอา จับงัดมันพ่อบอกอ่ะเออค่อยๆค่อยๆยกขึ้นค่อยๆยกขึ้นเออยกอย่างเงี้ยอย่าให้มันเป็นสระอายกเงี้ยเออยกได้ <laughs> ไม่กล้างัด
กลัวว่ะ แต่ถ้างัดมันก็ขึ้นใช่ไหม
เออ ขึ้นดี มันจะหมดแรงแล้วเนี่ย
ทนดีจะหมด
เอาค่อยๆเดินถอยหลัง ยกเอองัดคันขึ้นแล้วก็เดินถอยหลัง <laughs> อะไรวะ
ตัวใหญ่
เอามาถ่ายดิ
ไม่เอาพ่ออย่ายุ่งขอ
เพื่อน
เถอะนั่งนานแล้ว
อะไรครับไม่ยอมครับ ตัวแรกขาดไปครับกระโห้ตัวนี้ไม่ยอมครับจะเอาขึ้นได้ครับ
มาดิ
มือใหม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยปล่อยก่อนปล่อยก่อนกระโห้แน่นอน อีพ่อเองอีมา
ไม่เอา คนมันอ่ะ
อะไรครับมือใหม่ครับโดนกระโห้ น่าจะกระโห้ครับ ไม่ใช่สวายแน่นอนครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นให้มันหมดก่อนอีก ถ้ามันอันนี้ก็ปล่อยมัน เออ ปลาละโดนปลาจูงครับอีอาหารไก่ อะไรครับผ่านไป
กี่รอบไปเนี่ยหยดลงน้ำเนี่ย
ฉายาครับอีโยนทุกไม้ นะครับ โดนทบ2ครับลงเมืองกาญครับ อยากโดนครับพามาบ่อเบิร์ดเลยครับจัดให้ครับกระโห้ ตัวเลขขาดไปครับ ตัวนี้กำลัง ช้าช้าอย่าให้มันนี่ดิ ค่อยๆเล่นมันอี
เหนื่อยแล้ว
สบายเหรอ
อ้าว
เออแล้วบอกกระโห้อีเอ้ย ช้า สบายเนี่ย เอออย่าให้เออให้คันเป็นอย่างนี้อย่าให้มันเป็นสระอาอย่างนี้ไม่เป็นไร
ขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
โอ้คันโคตรโค้ง
ครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตักปลาก่อนครับ